สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำแลบกันนะคะ เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์สองค่ะ ไปดูกันเลย
นี่นะคะเราก็ได้หยิบของมาทำในการทำแลบครั้งนี้แล้วนะคะ ได้แก่
บีเกอร์ใหญ่ บีเกอร์เล็ก ปิเปต ที่คนสารแล้วก็ขวดวัดปริมาณเราก็จะมาชั่งสารโซเดียมไฮดรอกไซด์กันนะคะ อันนี้ก็ชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องปิดไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าไป ก็ใส่สารลงไปเลยนะคะแล้วก็คน
แล้วก็ไปตัดต่อแล้วก็ถ่ายตอนตัดต่อ แล้วเราก็จะเอาสารละลายใส่ในขวดวัดปริมาตรนะคะ ให้หมดเลย
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำกลั่นลงไปเพื่อที่จะล้างให้สารที่ค้างอยู่ในบีเกอร์เนี่ย
เราก็จะกิ้งกิ้งนะคะ
ล้างหลายๆรอบนะคะ
เพื่อไม่ให้สารตกค้าง ค่ะ
ค่ะเทไป
เราก็จะเท
แล้วก็ทำอย่างนี้
ใส่ให้ไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงขีดของขวดวัดสารปริมาตรนะคะ
ขีดจะอยู่
พอเราเท น้ำกลั่นแล้วก็สารละลายจนถึงขีดของขวดวัดปริมาตรแล้วนะคะ เราก็จะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ
เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันค่ะ
ทำอย่างนี้นะคะให้มันผสมกันจนลงตัวนะคะ แล้วก็กินได้เลย
ไม่ใช่
อันนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เขย่าจนมันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนที่สองนะคะ เราก็จะใช้ปีเปตดูดสารละลายที่เราทำไว้ในตอนแรก ให้ถึงสิบ
อันนี้ ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเราคำนวณมาแล้ว
อ้าว นะคะเราก็ใช้ปีเปตในการดูดสารละลายที่เราได้ทำไว้ในตอนที่หนึ่งมาทำในการทดลองที่สองนะคะสิบค่ะ
อันนี้เราคำนวณมาแล้วนะ
ใส่แล้วเราก็จะใส่ในนี้เลย
เราคำนวณมาใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง เสร็จแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะเอาน้ำกลั่นในการ กลั้ว ปีเปตนะคะเพื่อไม่ให้สารตกค้าง
ให้สาร เติมเหมือนเดิมเลยค่ะ
ให้ถึงขีดของ
กดปริมาตร ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เติมน้ำถึงขีดขวดวัดปริมาตรแล้วค่ะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
อย่างเงี้ยเลยค่ะ
ทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
และเราก็จะจบการทดลองในครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ